ก็เลยหลังจากนั้นอะระหว่างที่ทำรายการอะไรกันอยู่อะก็ได้พบกับหมอดูหลายๆท่านก็มีท่านหนึ่งอะทำแนะนำว่าเราอะจะต้องเป็นคนที่มีครูอาจารย์เราก็บอกเราไม่เคยรู้
ครับ
แล้วก็
อืม
บอกในเรื่องเงื่อนไขเช่นบางเรื่องที่เราไม่ควรจะทำนายหรือบอกไม่ได้หรือต้องเลี่ยง
ครับ อือฮึอือฮึ
อันนี้แหละเป็นข้อที่ทำให้วงการหมอดูหรือว่าคนทำนายอ่ะ เป็นช่องว่างอ่ะให้โดนโจมตี
ค่ะ ใช่
แหมพูดไม่หมดนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นช่องว่างจริง
อืม
ถูก
มันเป็นช่องที่พูดไม่ได้
ครับ
มันพูดไม่ได้ค่ะ
ถูกป่ะ อืม
บางเรื่องเนี่ยเป็นการเปิดเผยความลับหรือเรื่องที่ทำให้เหตุการณ์มันเปลี่ยนมันผิดเพี้ยน
บ้านร้าวอ่ะ
อา
มันเปลี่ยนแปลง
อืม
อะฮะ
เท่ากับเราเป็นตัวแปรที่ไปทำให้ขัดขวางสิ่งที่เกิดขึ้นตามเวลา
ซึ่งบางทีเราก็โกรธนะบางทีแบบว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยไปดูอะไรก็ไม่รู้ดูเสร็จแล้วมาบอกว่าเธอจะต้องแบบมี
ครับ อือฮึ
เรื่องมันยังไม่เกิดนะแต่
อะฮะ
มีผู้หญิงเข้ามา
อ่ะ
ซึ่งเราหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเฮ้ยแล้วมาฟาดงวงฟาดงา
อืม
มันยิ่งทำให้
เหมือนเป็นแรงส่งให้ไปเกิดขึ้น
ไอ้สิ่งที่หมอพูดอ่ะ ยิ่งให้เกิดขึ้นซึ่งเราไม่ได้
อืม
อา
คิดมันยิ่งทำให้คนที่แบบเนี้ยโมโหอ่ะมันเหมือนการโกรธอะนะ
มันก็เหมือนชนวน
อะฮะ
เป็นชนวนไงก็ฉันไม่ได้เป็นแต่เธอแล้วมาขยันขยอให้มีอ่ะ
เหมือนเป็นตัวแปรที่ทำให้เกิด อืม
อืม
คนไม่มีขยันขยอให้มี
สมมติเป็นเมียนะ
ครับ
มันก็ปวดหัว
แกไปคุยกับคนนี้ใช่ไหมเพราะ
ทำไมรู้ได้ไง
นี่โทรศัพท์มีเบอร์โทรมาตีสองคืออะไรใครมาโทรตีสองคุยงาน
งาน
งานอะไรตีสอง
โทรไปสิ
บางทีอ่ะจริงๆอ่ะอาจจะเป็นประสานงานละครหรืออะไรที่แบบเขาถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนเนี่ยบางคนก็จะมีเงื่อนไขตัวแปรอะไร
ใช่ แล้วแต่
แบบนี้
พวกนี้ที่ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มัน
อืม
อืมอืม
กลายไปเป็นอย่างนั้นได้
ครับ
ครับ
เราก็เลยต้องเหมือนกับมีข้อกำหนดมีกฎเกณฑ์มีวิจารณญาณแล้วก็มีจริยธรรมในใจในการทำนายด้วยเช่นกัน
อือฮึ
และครูบาอาจารย์อย่างที่หลายๆท่านหมอดูบอกอะเราไปหาที่ไหนเราถึงต้องไปหาไหม
ค่ะ สำหรับท่านอื่นเราไม่ทราบ แต่สำหรับเราเนี่ยหลังจากอาจารย์ที่เป็นหมอดูเองและเป็นผู้ทำพิธีต่างๆที่เราให้คำแนะนำเราอะค่ะ
อืม อืม
ก็บอกว่าพี่ถ้าพี่ไปเป็นศิษย์ใครหรือยกขันครูไหว้ครูกับใครอะ
ครับ
เราก็ต้องไปเป็นสาวกหรือเป็นลูกศิษย์เขา
อะฮะ
เราไม่เอา
เอาอีกแล้ว
ไม่ อา
<laughs> อีจ่าเอาอีกแล้ว
ไม่เอาเพราะว่า ไม่อยาก
อีจ่าก็เกิดพุทธิปัญญาอีกแล้ว
อือฮึ
ก็ในเมื่อเราคิดว่าเราจะทำบุญเราจะทำกุศลเราจะสร้างกุศล
อืม ครับ
เราก็ถามว่าแล้วถ้าเรายกขันครูบูชายกให้พระพุทธเจ้าเป็นครูของเราล่ะ
อือฮึ ครับ
ไม่ดีกว่าเหรอ
อาจะไปให้คนอื่นทำไม
เนี่ยคือสิ่งที่เราติ้งขึ้นมา
อืม
อาจารย์ที่เป็นคนดู ดวงเช่นกันก็บอกโอ้งั้นยอดเยี่ยมเลยแล้วเขาก็บอกว่าสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจคือคิดการใหญ่อะ
อือฮึ
มีแผนการที่คิดทำอะไรดีๆเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ๆโตๆ
ครับผม ครับ
อ้าว
ก็ต้องยึดถือพระพุทธเจ้า
ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยเรื่องครูบาอาจารย์เนี่ย คุณยังไม่ได้ตอบผมเลยว่าอ้วน
ว่า
เรื่องที่บอกว่าที่บนบานและทำให้ชีวิตตกต่ำเนี่ยและกลับมายืนอยู่ในชีวิตได้หลังจากฟื้นจากความตายมาเนี่ย
อือ ฮึ
ไปแก้หรือยัง
ก็นี่ไง เขาก็เลยทักอาจารย์ที่ดูดวงคนนี้ที่บอกเราอาจารย์อ้อมเนี่ย
คือมาเชื่อมกันเลย
มาบอกว่าพี่ จุดธูปกราบพระพุทธเจ้าให้ท่านเป็นอาจารย์ให้เป็นครูของเราให้ท่านนำทางเราเพราะสิ่งที่พี่ตั้งใจหวังว่าถ้าในเมื่อเราต้องกลับมาทำหน้าที่อย่างที่เราหนีมาทั้งชีวิตเนี่ย
อืม ครับผม
อืม
ก็ขอให้มีพระพุทธเจ้าเป็นหลักชัยเป็นครูอาจารย์นำทางไปในการที่ทำให้มันถูกต้อง
อืม
อือฮึ
ทำให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปเป็นสาวกเป็นลูกศิษย์เป็นริ้วล้ออะไรใคร
อือฮึ
อืม
ก็ไหว้พระไหว้เจ้าปกติถือศีลปฏิบัติ
อือ
อืม
ธรรมให้ได้มากที่สุดดีกว่า
และหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นและสิ่งที่ได้มาก็คือเราก็เดินดำเนินชีวิตในการเป็นหมอดูมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะครับ มาถึงปัจจุบันเนี่ยทำไม มันจะเป็นคำถามที่แบบนี้นะ
อือฮึ
ทำไมถึงยึดไว้ตลอดแล้วว่าฉันเหมาะสมกับงานดูดวงแล้ว
อือฮึ
โดยไพ่ยิปซีแบบนี้
มันเป็นสิ่งที่
มันได้เงิน หาเงินง่ายหรือว่าไงอ่ะเราต้องพูดนะอันนี้
อือฮึครับ
เรียนให้ทราบนะคะ โดยมากหลักๆเนี่ยตั้งแต่มาเป็นหมอดูเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าคนมาเป็นหมอดูน่ะ ไปทำงานอื่นยาก
อือฮึ
อืม
หรือเป็นคนที่มีพลังต่างๆเนี่ยจะไปทำงานที่แบบเป็น office time แล้วก็จะแบบตอกบัตรแล้วค่อยมาเปิดตอนนี้ถึงตอนนี้ใครมารอคะ
อืม
อืม
คนที่มาปรึกษาเรามีแต่เรื่องทุกข์ร้อนใจมีแต่เรื่องที่
อืม อืม
แบบอยากได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นแบบต้องทำฟรีแลนซ์
อืม
อืม
เมื่อมีคนเรียกหรือมีวาระที่เจอกันได้ถึงจะได้เจอกัน
อืม
ครับ
เนี่ย
และที่
ก็เลยทำมา
แล้วก็ทำมาแล้วก็บอกด้วยว่า พี่อ้วนดูแพงมาก
ถ้านับว่าแพงไหม อัตราเทียบกับหมอดูคนอื่น จะใช้คำว่าแพงก็ได้ค่ะ พูดเลย
แล้วเอ็กเมนตรงไหน
แต่ทีเนี้ยพอการที่ไปดูไพ่ยิปซีจิตสัมผัสแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่าคุ้ม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ดูแค่ทานโทษนะคะไม่ได้ดูถูกหรือปรามาสนะคะจากปกติไพ่ยิปซีอาจจะวางแบบ Celtic Cross หรือวางตำแหน่ง10ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามตามที่เราเคยเจอ
ครับ
ของดิฉันคือคุณถามมา เราจะเปิดให้จบ
ก็เปิด
เป็นเรื่องเลย
อืม
อืม
เคยดูต่ำสุดดูชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ
ไม่แล้ว ที่ผมถามอ่ะ มัน X-Men ตรงไหน
คือยังไงคุณ
X-Men อ่ะความพิเศษอ่ะมัน X-Men ตรงไหน
จิตสัมผัสไง
หมายถึง จิตสัมผัสเหรอเอาง่ายอย่างเคสแรกที่
ไม่ทั้งจิตสัมผัสกับไพ่ของคุณน่ะมัน
ใช่ไหม
X-Men มันเชื่อมต่อประสานกันยังไง
อ่า
พลังจิตไงคะ ที่ดิฉันตีความได้จากไพ่
ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ อันนี้มันก็เหมือนการคุยโดยที่ไม่ได้เห็น
ครับ
ผมอยากจะเห็นและอยากจะทดสอบเลย
อืม
ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
เอาสิ่งที่คุณบอกว่าเป็นคู่ชีวิตของคุณในการที่จะดำเนินการในการเป็นหมอดู
อือฮึ
อือฮึ
ได้ไหม
ได้ค่ะยินดี
เอามาวางตรงนี้แล้วมาไอ้นี่เลยผมจะได้ดูรู้กันเลยว่า
แล้วมาดูกัน อ่าฮะ
สิ่งนี้กับตัวคุณเชื่อมกัน
อือฮึ
ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไรผมจะได้ดูด้วยว่าเออว่ะอันเนี้ย ป้าอ้วน X-Men ในเรื่องการดูไพ่ยิปซี
อ่า
ในแบบฉบับตำราของเขา
อ่า
อือฮึ
ได้ไหม
จะได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง
ใช่ค่ะ
ใช่
ยิปซีปกติกับยิปซีจิตสัมผัสที่ดูได้แค่3คนบนโลกใบนี้และมีแค่2คนเท่านั้นที่ดูได้ตอนนี้
ใช่ ใช่ เนี่ยผมอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมพูดในฐานะที่บอกว่านี่เลยนะ
อ่า เดี๋ยวนะ
เข้าใจ
ไม่ได้มาต้องมาอวยนะเพราะไม่ต้อง
เข้าใจค่ะ
ถ้างั้นผม
ทำรายการอวย
ยินดีค่ะเชิญเลย
เอาไพ่มาได้ไหมมา
ที่เตรียมไว้
เอาล่ะอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ
ค่ะ
ครับ
X-Men เนี่ยบางคนเนี่ยเขามีแต่ชาติกำเนิดที่เกิดมา
อ่า ฮะ
สามารถดลจิตดลใจได้แต่คำว่า X-Men น่ะของเราบางครั้งมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแต่ชาติกำเนิด
ครับ
แต่เขามีเซนส์อยู่แล้วแต่มันต้องผ่านการผนวกสื่อสารโดยผ่านบางสิ่งบางอย่าง
อืมครับ
นั่นก็คือไพ่ยิปซีตอนนี้นะครับผมจะเป็นผู้ให้ ตัวทดลองแล้วกัน
ครับ
นะครับว่าเป็นอย่างไรว่าจะแม่นหรือตรงขนาดไหน
ขนาดไหน
ค่ะ
นะครับ หมออ้วน
จ๋า
หมออ้วนเต็มที่เลยนะหมออ้วน
อ่ะ
อ่ะตรวจหน่อย
ที่ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องมีแมะ <laughs> อีบ้า
เราจะมาดูยิปซีและ
อ่า
ในตำรา
ค่ะ
ของเขา
ที่เห็นตอนนี้มีอยู่3สำรับ
ใช่ค่ะ
3
ไม่มีสำรับไหนที่เป็นเฉพาะของจิตสัมผัส
ใช้ร่วมกัน
จิตสัมผัสคือเราสัมผัส
ถูกต้องเป็นวิธีการทำนาย
ใช่ แล้ว
นั้นแปลว่าตัวรูปภาพต่างๆก็เป็นรูปภาพแบบที่มีอยู่ทั่วไปโอเคครับ
ปกติเลยค่ะ
แต่ไพ่ของเขาแต่ละสำรับเนี่ยคือเขาจะไม่ให้แบบว่าคนอื่นจับ
ผม ครับ
นะครับต้องถือด้วยตัวเขาเองนะครับแล้วให้คนอื่นจับไม่ได้
อือฮึ ครับ
เขาบอกว่าเป็นจิตสัมผัสไม่ใช่ให้มือสัมผัส
โทษที
นี่ก็ไม่ได้เลยมือไวใจเร็ว
ในนามเป็นพิธีกรเป็นมือไหว
ครับผมเ
ถึงช่วยฉันก็ยกไปทำไมฉันก็งง
ห็นเตรียมกันมาตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้ว
มุก5 บาท 10 บาทคุณผู้ชมให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะนอนไม่หลับ
เอาเลยเอาเลย
มาก็วิธีทำนายก็คือจะให้ผู้ที่อยากทำนายเนี่ย
อืม
อธิษฐานจิตบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็สิ่งที่อยากรู้อธิษฐานกับไพ่ที่จะ
ครับ
ตรงไหน
ใช้ทำนาย อันนี้สัมผัสได้แล้วค่ะอนุญาตให้สัมผัสได้ นะคะ โอเคหลังจากนั้นหลับไป
หลับเหรอฮะ
เราไป
ไม่มีใครทัก
ไม่มีใครทักด้วย
นี่ถ้าไม่ได้ฉันเนี่ยจะหลับต่อใช่ไหมจะกรนใช่ไหม
ใช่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 
เสร็จแล้วคุณให
ครับ เมื่อกี้ได้อธิษฐานอะไรหรือเปล่า
ญ่สับไพ่ บ่าวมันนอน
หลับใช่ไหม
ไม่ได้มันไม่ได้ถามเนี่ยจิตสัมผัสบอกแล้วมันไม่ได้อยากรู้อะไรหรอก
ครับ อ่าฮะ
อยากรู้
มันอยากแค่
อ้าวอยากลองก็ต้องเอาจริงๆอ่ะ
เจ้าจริงจังไง
อธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้วอธิษฐาน
อันนี้จริงจังนะ
เมื่อกี้ที่น้าไม่ได้แกล้งเล่นมุกอะไรนะคุณผู้ชมจะมาเขียนเม้นด่าผมไม่ได้นะ
โอเค ครับ อ่าฮะ
การทำอะไรมันต้องมีจิต
นี่ทางบ้านตอนนี้เริ่มพิมพ์แล้วอีบ้าเนอะ
จิตสัมผัส
<laughs> ด่าอีตัวแดงๆเอามา
ป่ะพร้อม
อ่ะมา
แล้วก็สับไพ่ค่ะสับไพ่จนกว่าจะพอใจระหว่างสับไพ่ก็อธิษฐานนึกถึงเรื่องที่เราอยากรู้ด้วยก็ได้
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ระหว่างสับไพ่แล้วมันมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ครับ
ซึ่งก็ ถ้าในทางจิตสัมผัสของเจ๊จ๋าเวลาที่จะทำนายไพ่เนี่ยก็จะพูดให้เห็นว่าตอนนี้คุณใหญ่กำลังมีโปรเจกต์หรือมีความคิดที่จะต้องการหาเงินหรือก็มีหนทางที่จะทำเงินได้ เพิ่มขึ้น
ครับ
ให้มันเด้งขึ้นมาเนี่ย
เร็วๆนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเหมือนไพ่เมื่อกี้ค่ะก็ต้องมีการ ถ้าสื่อกันอย่างเงี้ยในการทำนายค่ะเป็นสไตล์ของเจ๊จ่าผ่าดวงก็คือเขาจะเป็นการบอกใบ้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้อย่างที่คุณใหญ่หวังหรือฝันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ต้องมีการเดินทางต้องมีการพูดคุยพบปะมีการเคลื่อนที่ เดินทางระยะไกลๆหรืออาจจะต้องใช้เครื่องบิน
ครับ
โดยการสื่อเขาเรียกอะไรอะเดินทางโดยเครื่องบินหรือไประยะไกลๆหรือไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ
ครับ
อืม
ถึงจะได้เงินในก้อนใหญ่นี้
อ่าอันนี้จิตสัมผัสทำงานแล้ว
โอเค
เริ่มแล้วค่ะ
โอเค
ตัดเป็น3กองด้วยมือซ้ายค่ะ อือฮึ คือจะไม่เหมือนกับ คนที่ดูไพ่ทั่วไปอะค่ะ
ครับ อันนี้คือไพ่ชุดแรกที่จะดู
ค่ะเราจะใช้ไพ่ชุดแรกทำนายก็คือจะเป็นการที่ให้คุณน่ะเลือกไพ่มา 2ใบ
ครับผม ครับ ครับ
ในคำถามแต่ละคำถาม
ครับ
หลังจากเปิดไพ่2ใบแรกแล้วคุณเลือกแล้วเนี่ยก็จะซักถามโดยใช้ไพ่สำรับเนี้ยค่ะ
ครับ
ทำนายต่อไปจนกว่าจะหมดข้อสงสัย
อืมฮึ
มันถึงได้นาน
เอามือไหนครับมือไหนเอามือไหน
มือซ้ายมือขวาได้ค่ะ
โอเค
หยิบมา2ใบอยากทราบเรื่องอะไรคะ
ฮะ
อยากทราบเรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไร
เรื่องงาน
โอเคมาหยิบมา2ใบ
มันเป็นคำถามท็อปฮิตค่ะ
ครับ
งานเงินความรัก
เอาอันนี้
หยิบ
อืม
โอเคมาหนึ่ง เธอไม่เห็นจะต้องกังวลเลยค่ะทางตามหน้าไพ่เนี่ยแล้วก็เซนส์ของเราบอกว่าพี่ใหญ่นะคุณเนี่ยกำลังจะมีการตกลงทำการค้าหรือทำธุรกิจอะไรกับใครสักอย่างหนึ่งซึ่งคนคนนี้จะทำให้งานของคุณอ่ะเป็นไปได้โดยอย่างไม่น่าเชื่อไม่คาดฝันเช่น
ครับ
สมมุติมีการตกลงหรือหุ้นกันนะคะ
ครับ
อืม
คนที่เป็นหุ้นคุณน่ะจะทำให้งานนี้มันง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเป็นเหมือนเป็นวาระที่มาแมทช์กันอ่ะ
อืม อืม
มาส่งกันอ่ะ คือตอนนี้มีการพูดคุยกันแล้วด้วย
อืม
มีการตกลงหรือว่ามีการ
อือฮึ
เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงการตัดสินใจและอยู่ในเรื่องของข้อตกลงรายละเอียด
อืม
ครับ
งานอันใดอันหนึ่งที่ว่าเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
ซึ่ง มันเหมือนเป็นเรื่องที่เขาถนัดด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ก็จะไม่มั่นใจเพราะไม่อยากเสี่ยงในภาวะตอนนี้
อืม ครับ อือฮึ
อืม
เป็นการเลือกอยู่ว่าจะทำ1 2หรือ3 ในเงื่อนไขที่ทำ1อาจจะได้กำไรเยอะสุดแต่เสี่ยง2กำไรน้อยหน่อยแต่ว่ามีความเสี่ยงน้อยลงและ3ไม่เสี่ยงเลยแต่ได้กำไรน้อย
อืม
อืม
ที่สุด
อืม
เนี่ยมันมีซิงก์กับ
อืม
ข้อมูลมาและในเรื่องของไพ่ก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นไพ่ที่พูดถึงว่ามีการตกลงมีการซื้อขายมีการทำธุรกิจแล้วก็หุ้นกันแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้ว
อืม อืม
และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าไปในทางที่ดี
อืม
อืม
เพราะว่าไพ่ตัวนี้ The Magician อีกด้านหนึ่งเนี่ยในเวลาที่ทำนายก็จะหมายถึงความที่เป็นผู้ที่พร้อมไม่ว่าทั้งบู๊และบุญ
อืม
มีความรู้มีความรอบรู้ในเรื่องของการ ต่างๆอ่ะแล้วอยู่ที่ว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกที่จะทำอะไร
อืม
อืม
และตามรูปไพ่ที่เมื่อกี้พอเปิดมาปั๊บแล้วเขาซิงก์กับเราก็คือเป็นไพ่ของคนคนนี้คือคุณใหญ่
ครับ
ก็กำลังจะเลือกว่า จะหยิบอะไรจะหยิบมีดให้มันเป็นแผลหรือว่าจะ
ครับ
อืม
หยิบเงินหรือจะหยิบงานอยู่
อือฮึ
อืม
ที่คุณตอนนี้มันคือการตัดสินใจแต่
ครับ
ครับ
แนวโน้มที่ดีก็คืองานนี้ โอเคได้ดี
อืม
ต่อยอดได้
ครับ
ไปได้สวย
ต่อไป
ยังไม่อยากถามอีกเหรอครับว่าพอแล้วเหรอ
เรื่องที่เราอยากจะได้ พอแล้ว
จริงเหรอ
ผมเป็นคนง่าย
โอ
อ่าฮะอันนี้พี่ใหญ่มีธุรกิจกำลังจะทำอยู่เหรอฮะ
มีการคุยกันนะ
ก็มีทำอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ครับ
อะไรอีกเรื่องหนึ่งต้องผมต้องตอบด้วยไหม
อืม ไม่ต้องแต่
ก็อยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบไหมล่ะครับ
ก็คือมันกำลังทำอยู่อะไรเงี้ยมันการเป็น
ครับ
deal business การแล้วการขยายงานหรือว่าการที่เราจะต้องทำอะไรมากขึ้นแต่
อืมฮึ
ถูก
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิง
ไม่เกี่ยวเป็นอีกงานเลยอะค่ะ
อืมก็มีอยู่
อันนั้นแหละมี
เป็นอีกด้านหนึ่ง
โอเค
อยู่วันหนึ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่คือสิ่งที่ซิงค์กับเรา
เพราะเวลาแก่แล้วเราต้องหาอย่างอื่น
ครับ
คือกำลังดีลกันกับป้าอ้วน
มันสะท้อนให้เห็น
ครับไปทำอะไรครับ
จะมาทำเนี่ยหมอดูกัน
ว่า อีบรา
ไม่ใช่คือกำลังทำอย่างอื่น
ไม่จริงๆจริงๆเขา
ครับ
sense กับเราเขา sync กับเราว่าเขามีคุยอะทำธุรกิจอะ
อ่าฮะ
อ่ะต่อไปนะ
ค่ะ
ต้องพูดก่อนมาว่านั่นคืออะไร
เรื่องต่อไปที่อยากทราบเหมือนเป็นคำถามที่ถามมาแล้วก็เสี่ยงทาย
เงิน ของเราจะได้คืนมาไหม
โอเคมาในกรณีนี้ อาจจะกำลังหมายถึงเงินที่เป็นหนี้สินหรือโดน
โดนยืม
ที่ยืมไป
ยืมหรือ
ครับ
อะไรเงี้ย
ลงทุนไปอะไรนะคะตัวแปรไงนะคะที่บอกด้วยนะคะ ไอ้คนนี้คือคนลูกหนี้เรา
ครับ
ที่ซิงก์กับเราคือ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
มันสุด ในกรณีนี้มันไม่ได้บอกว่าผู้หญิงผู้ชายแต่หมายถึงว่าคนนี้ได้ค่ะจะ
นั้นจับเพิ่ม
เออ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 ลองดูซิลองดูซิ
เซนได้เหมือนกัน ถ้าจับเพิ่มเดี๋ยวจะได้บอกได้
อ่ะดูซิว่าจะได้
นะคะ
กี่ใบ
คืนไหม
ขอ 2ใบค่ะ
ใบเดียวแล้วฮะ อันนี้ถามว่า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต่อกัน
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะ เป็นผู้หญิงแล้วก็เกี่ยวกับ ความน่าเชื่อถือคือจริงๆผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ น่าเชื่อถือด้วยซ้ำเป็นคนที่เหมือนกับเราให้คนมีตังค์ยืมเป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานยืมอ่ะ มันต้องได้คืนเว้ยแต่ปรากฏไม่ได้อ่ะ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่
ครับ
ติด
แล้วเราจะมีโอกาสได้คืนไหม
ในภาระ เอางี้
ในเวลาอันใกล้เนี่ยรู้ว่าไม่ได้คืน
เอางี้ นี่คนกันเองนะกากีนังนะเดี๋ยวแอบถามให้ว่าในระยะอันใกล้นี้
อ่าฮะ อ่า
สมมติภายในปีนี้มีสิทธิ์จะได้คืนไหม
อ่า
เราจะไม่ห่วงเรื่องปีนี้ อีกปีก็ได้
ให้ปีหน้าเลย
อ๋อโอเคเป็นระยะเวลาที่ไม่จำกัดมีแนวโน้มจะได้คืนไหมดีกว่าเนาะ
อ่า
เฮ้ยพี่มีโอกาสได้คืน
ครับ
คือคนคนนี้เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะเลวเขาไม่ได้ตั้งใจจะโกงคุณ
เขาไม่ได้เลวร้ายใช่ไหม
อ่า
แต่ณเวลานี้เขาจนแต้มอยู่เขาไม่มีหนทางซึ่งในเวลาอันใกล้เนี้ย ไม่ใกล้ไม่ระบุเวลาดีกว่าเดี๋ยวค่อยถามอีกว่าเป็นเวลายังไงแต่เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสที่เงินที่สูญเสียไปอะค่ะก็จะได้กลับคืนมา
อืม
มีดอกผลไหมเห็นมีต้นไม้
ถูกต้องมีการอ๋อจริงๆเซนส์เขาใกล้เคียงนะคะเพราะบางครั้งที่เปิดไพ่ในลักษณะนี้ก็จะเห็นภาพมากลายเป็นว่าไพ่ตัวนี้เป็นเหมือนต้นไม้
ครับ
ก็เหมือนมีกิ่งก้านสาขาเป็นการขยายพื้นที่ขยายโรงงานขยายบริษัท
ครับ อืม
ที่เราเคยทำนายให้กับคนไป
แต่ดูใบเหี่ยวๆนะ
มันไปได้อะยังไงก็ได้คืนแล้วกัน
กำลังใจเนาะเยียวยาเนาะ healing เนาะคือไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดโดยที่ไม่ต้องใช้พลังจิตหรืออะไรก็ตาม The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่มีความหมายที่แบบ the best ของในสำรับนี้เลยถ้าพูดถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าโอกาสที่จะได้รับคืนน่ะมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ต้องใช้เวลาและใช้การรอคอยในวาระที่เหมาะสมแล้วก็ให้ผู้ที่
อืม อ่า อืม ครับ
มีพันธะเรื่องเงินทองกับคุณอ่ะ
อืม
เขาฟื้นตัวขึ้น
อืมอืม
และคุณถึงจะได้คืน
โอเค
อืม
แต่ได้คืนมีโอกาสได้คืนดีใจ
อืมอืม
ครับ
ด้วย ในอีกเรื่องอยากดูเรื่องอะไร
เรื่องของบริวารของเรา
บริวารอ่า
บริวารของเรา
ลูกดีกว่าเอาลูก
ลูกครอบครัวเนาะ
โอเคไหม
how to go อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
มาหยิบมา2ใบค่ะเป็นองค์รวมก่อน <laughs> มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นมีแต่คนเขาบอกดูกับฉันนะเพลินจะตายอันนี้เขาบอลี่มาก
เรื่องอื่นฉันไม่สนใจมากฉันเรื่องครอบครัว
อืม อือหือ
จะบอกว่า อันนี้เป็น serious case ในชีวิตของเขาคือเขาเป็นห่วงลูก
ครับ
เป็นงานหนักเป็นงานใหญ่คือเขาต้องการอยู่ต่อไปนานๆเพื่อเห็นความสำเร็จของลูกให้เรียนจบ ประสบความสำเร็จได้ แล้วเขาถึงจะเบาใจ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะบอกไพ่บอกว่าอย่าไปเครียดจนเกินทุกอย่างต้องปล่อยให้เขาโตขึ้นมาแล้วก็วิจารณญาณอยู่แล้วก็ให้เขาตัดสินใจเอาเอง
อืม อืม อืม
อืม
ชีวิตเป็นของเขาคุณต้องให้เขาเป็นคนตัดสิน
อืม
ครับ
บางทีเราคาดหวังไปหรือ คิดไว้มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่า
อืม
เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น
คาดหวังก็ได้
อืมฮึ
ลูกบางคนเกิดเป็นผู้ชายโตมากลายเป็นผู้หญิงก็มี
อืมอันนี้เราไม่ว่ากัน
ครับ
อันนี้ก็ไม่ว่าเห็นไหมมันก็เป็นได้หรือบางคนเรียนเด็กๆอยากเป็นหมอเรียนวิทยาศาสตร์โน่นนี่นี่พอโตมาสุดท้ายกลายเป็นคนขายขนม
ของผมอ่ะสบาย อืม อืม
ซึ่งคนขายขนมแต่แบบเป็นขนมที่รวยระดับโลกเงี้ย
อืม เออ
อืม
ก็
ก็เหมือนเถ้าแก่น้อยอ่ะ
มัน
ครับ
ถูกต้องอายุ
ใช่ป่ะ
ครับ
น้อยร้อยล้านอย่างเงี้ยแบบมีเงินเยอะๆธุรกิจดีๆซึ่งไพ่ตัวนี้เขาไปบอกว่าเขาเลยบอกว่าคุณอย่าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแทนเขา
อืม อืม
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องที่อยู่ในอนาคตที่ บอกได้อย่างหนึ่งแหละว่าลูกของคุณอ่ะมีแนวโน้มที่จะไปได้ดี
อืม
อืม
ไปได้สวยแต่ต้องให้เขาเป็นคนตัดสินใจและคุณคอยอยู่ช่วยประคับประคองเขามากกว่า
อืมโอ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่บอกแล้วก็
เค
จะเรียนได้ถึงขั้นที่แบบว่าถ้าเขาชอบเขาเรียนได้ถึงขั้นสูงสุดเลย
ครับ
โอ้โหอันนี้คือจบแล้วนะในส่วนของไพ่สำรับนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วมันต้องดูอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ค่ะถ้าจบแล้วนะคะ
ต้องผ่าน step ต่อไปนี่
ตรงนี้
step 3,000ไปแล้วนะ
อ่าฮะอันนี้
เลเวลเราไป4,000
<laughs> เริ่มสูงขึ้น
ถ้าฉันได้อย่างนั้นฉันจะไม่โกรธเลย
<laughs>
<laughs> ก็จะมีการดูไพ่สรุป
ก็เขาบอกมึงเป็นขอหมอดูที่แรง
คุณเสี ยเงินเสียทองไปและเป็นปัญหาคาใจที่อยู่ในตัวคุณมาตลอดเนี่ยเป็นไพ่สำรับที่ใช้สรุปอะค่ะ
ครับ อืมฮึ ครับ
ก็จะใช้อีกสำรับนี้เป็นไพ่พรหมยาน
อืม
อืมฮึ
ที่จะเป็นไพ่เทพ
ครับ
มาช่วยบอกอันนี้ก็เป็นไพ่สรุปโดยรวมระยะใกล้ๆนี้นะคะสิ่งที่มุ่งใจหวังในการทำงานหรือว่าการติดต่องานจะได้รับผลดีและผลสำเร็จ
อืม อืม
อย่างที่ไม่คาดฝันเพราะจะบอกว่าเวลาทำอะไรก็ตามไม่ต้องไปโลภ
อืม
หรือว่าอยากจะได้มากมายอะไรนักหนาในล่วงหน้าทำให้เต็มที่
อืม
คว้าโอกาสที่มีมาและใช้ให้คุ้มค่าแล้วถึงเวลาได้ผลอะไรก็คือนั่นคือสิ่งที่เราควรจะได้รับแล้วเขาบอกเลยว่างานที่จะทำอันนี้นะคะที่คุยไว้อะ
อืม อืม
จะต้องได้ผลดีเร็วๆนี้
อืม
ครับ
ไวอย่างไม่น่าเชื่อในขณะที่อันนี้รอนานไปเริ่มนั้นดีกว่า
อืม
ครับ
แล้วก็ ในเวลาถัดมานะคะ ให้ระวังในเรื่องที่งานที่ทำไปแล้วนะคะมันจะมีปัญหาในเรื่องของคู่แข่งขันหรือว่า
อืม อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่ถาโถมเข้ามาจนเกินมืออย่างเช่นสมมุติถ้าเราเป็นพิธีกรหรือเป็นแขกรับเชิญในรายการหรือละครเนี่ยอาจจะมาชนกันทำให้เราต้องเลือกแล้วก็
อืม อืม
อาจจะพลาดในบางเรื่อง
อืม
ต้องทำใจ
อืม
นะคะแล้วก็ถัดมานะคะปัญหาที่มีอยู่แล้วจะได้รับการแก้ไขไหม ต้องทำใจก่อน ข้างนอกนิ่งๆอย่างนี้แต่ข้างในร้อนเป็นไฟนะคะลุกโพลงนะคะบอกเลยว่า คือของกูอะ
อืม
<laughs> ทำไมไม่ของฉันทำไมถึงฉันจะไม่ได้ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเขามาเตือนแล้วว่า ทางวิธีการทำนายนะคะก็จะเซนส์มาบอกแล้วว่า ให้พยายาม ทำสมาธิทำบุญเข้าวัดเข้าวาแผ่เมตตาแล้วก็อโหสิกรรมให้กับคนที่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งที่มองเห็นและไม่เห็นเพื่อที่เขาจะได้คลายบางทีอะเงื่อนไขหรือ
อืม
condition ในการที่ทำให้เรื่องนี้มันไม่จบอะเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรของเรากับเขา
อืม อืม
มันทำให้มันไม่ไปเคลื่อนไปตามวาระหรือไทม์ไลน์ที่มันควรจะเป็น
อืม
อันนี้ก็เลยบอกว่าให้พยายามมีศีลมีธรรมแล้วก็ทำบุญแล้วก็กรวดน้ำแผ่เมตตาเขาไป
ครับ
นะคะเหมือนอภัยโทษนะคะ
อืม
อภัยทานก็คือบุญที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ยังจะมาบอกอีกนะว่าไอ้คู่กรณีคนนี้ ยากเกินให้ใจ <laughs> ยากเกินให้อภัยเพราะแบบ คือเป็นไพ่ที่แบบซิงค์กับดิฉันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาเตือนมาบอกให้คุณน่ะ
อืม
พยายาม ลดหรือละโทสะหรือความโกรธกับคนคนนั้นซะแล้วก็ถึงจะผ่านไปได้แม้จะใช้ระยะเวลาหรือความยากลำบากมันก็จะจบได้ในเรื่องนี้
อืม อืม
อย่าง complete แบบถึงได้ดีที่สุด นะคะ
โอเค จบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เป็นในส่วนของผม
อันนี้คือไพ่แบบที่สองอันนี้เขาเรียกว่าไพ่อะไร
ใช่ อันนี้เป็นไพ่พรหมยานค่ะ
ไพ่พรหมยาน
ดิฉันก็ซื้อไพ่พรหมยานก็จะเป็นเทวดา
และไพ่อันนั้นคืออะไรอ่ะอีกอันหนึ่ง
ไพ่อันนี้เป็นไพ่ยิปซีของรัสเซีย คุณ
อืม
เฮเลนทีวีพูคุณเฮเลนตำแหล
อืมอืมอืม
ซื้อมา
อืม
นางก็บอกพี่สาวหนูซื้อมาหนูดูไม่ได้เลยพี่สาวลองเปิดให้หนูซิหนูก็เราก็ได้ได้ก็ใช้ทำนายกันเป็นปกติ
อืม
พอเปิดไพ่แล้วทำนายได้ว่าทำไมพี่ทำนายได้แบบคล่องแคล่วจังเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเราบอกอาจจะซิงก์กันละมั้งนางก็เลยยกให้เราอันนี้ก็จะเป็น
อืม อืม
option เสริมเวลาที่ติดขัดหรือดูแล้วไม่กระจ่างหรือไม่โชว์
อันนี้จะมาช่วย
อันนี้มาช่วย
กรองอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้กองสุดท้าย
โอ้
เรื่องเงินกองสุดท้าย
ไม่ต้องกรองแล้ว
ถ้าอย่าง
ต้อง
ครับ
<laughs> นี่ชัดเจนแล้ว
รู้กันหมดแล้ว
กระจ่างไหมคะ
อ่าฮะ
ซึ่งเชื่อเลยค่ะว่าในจิตสัมผัสของเราคือ มันเป็นวาระที่คุณใหญ่อะต้องเจอ
แล้วไม่มีการแก้เหรอฮะหรือว่าไง
อย่างที่เรียนทราบอะค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลา
มันต้องใช้เวลาเท่านั้น
อันนี้คือระยะเวลาในการที่จะ
งานนี้
คืออันนี้เราไม่
ทำได้
คือ
ได้ซีเรียสมาก
ครับผม
นะครับ
ไม่ซีเรียสเนาะ
ไม่ค่อยซีเรียสมาก
อ๋อ อืมฮึอืมฮึและนี่
แต่ก็แน่นๆเนาะ
ภายในปี 2ปีเนี้ยเราไม่ซีเรียสมาก
ไม่ใช่
<laughs> แต่ถ้าเลยไป
ก็เริ่มซีเรียสนิดหน่อย
สัก 6-3เราก็จะเจ็บปวดเล็กน้อยใช่ไหมคะอาการก็จะเจ็บขึ้น
ครับ อ่า นี่ก็คือลักษณะการดู
ค่ะ
ไพ่ยิปซีใช่ไหมฮะเห็นว่าทักเรื่องของการเดินทางแม่นมาก
ครับ